สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามาผัดปีกปลาหมึกพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือปีกปลาหมึกนะคะ ยายเอียดจะพามาผัดกะเพราปีกปลาหมึกนะคะ อาหารกักตัวอยู่บ้านนะคะ โอ้โหได้จานใหญ่เลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็จะใช้กะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงที่ยายเอียดปลูกในสวนของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงก็คือนะคะ ตำพริกกับกระเทียมเข้ากันนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันเนาะ ใส่น้ำมันแล้วก็ ยายเอียดจะปรุงก่อนนะคะ นะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็จะปรุงก่อนนะคะ เราถึงจะเอา ปลาหมึกลงทีหลังนะคะ เพราะว่าปลาหมึกเขาเป็นอะไรที่สุกง่ายมากนะคะ เราจะปรุงให้อร่อยเลยนะคะ โดยใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย น้ำตาลแป้งนัวนะคะ แล้วก็จะใส่ผักทีหลังนะคะว่าคนอย่างเร็วเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เราจะทำแบบแห้งๆนะคะ เราจะไม่ทำแบบเป็นน้ำนะคะ เราจะทำแบบแห้งๆนะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวมาชิมมาชมไปกับยายนะคะ เดี๋ยวมาชมไปกับยายละเอียดค่ะนะคะ ผัดปีกปลาหมึกกันพี่น้องนะคะ แมลงวันทอง โอ้ มาตอม ใบกระเพรานะคะ พี่น้องกะเพราแดงจากสวนของเฮานะคะ กำลังสวยงามเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ผักทุกอย่างกำลังแตกนะคะกำลังแตกตัวกำลัง เอ่อสวยงามทุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกับยายค่ะนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะยายเอียดตั้งน้ำมันแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ พริกกับกระเทียมนะคะลงไปผัดนะคะ เมนูง่ายๆกักตัวอยู่บ้านใครๆก็ทำได้นะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบก็มาจากสวนของเราบ้างนะคะ ซื้อบ้างนะพี่น้องเนาะนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆเป็นเมนูที่ กินง่ายอร่อยนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆประมาณสิบแปดขึ้นไปนะคะ นะคะก็จะชอบนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ มันเป็นเมนูกักตัวที่แบบว่า วัตถุดิบ อยู่กับบ้านก็สามารถใส่ได้นะคะพี่น้องนะคะ แต่วันนี้ยายเอียดจะใส่เฉพาะ ใบกระเพราแดงนะคะ เพื่อจะให้เขามีรสร้อนแรงนะคะเนาะ กินก็จะได้จะได้จวดจาดเนาะพี่น้องเนาะจะได้เอ่อ มีรสเผ็ดของพริกแล้วก็มีรสเผ็ดของ เผ็ดร้อนของเอ่อใบกะเพราแดงนะคะ พี่น้องนะคะ มันเป็นอาหารนะคะ พี่น้องนะคะ อร่อยนะคะ ที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ แม้แต่ รุ่นใหญ่ละเอียดก็ทำได้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆง่ายมาก นะคะ เดี๋ยวมาชมค่ะนะคะยายเอียดก็ผัดแล้วนะคะ หอมแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ต่อไปยายก็จะมาใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปยายนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ยายเอียดจะผัด เครื่องก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ เราจะทำให้ เครื่องเขาเข้ากันก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ละเอียดตวงแล้วนะคะ นี่ก็คือแป้งนัวนะคะ แป้งนัวนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามใจเรานะคะ แป้งนัวนะคะ นี่ก็คือน้ำตาลนะคะ คือน้ำตาลใส่ลงไปนะคะ ทุกอย่างไม่พอก็เสริมเติมได้นะคะ เติมได้เติมได้นะคะ โอ้หอมฟุ้งเลยนะคะ หอมฟุ้งเลยนะคะ ผัดเครื่องทุกอย่างก่อนนะคะ ให้ ให้เขาเอ่อเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ผัดแห้งนิดนึงนะคะ ผัดแล้วอร่อยแล้วแซ่บแล้วนะคะ กินหน่อยที่ละเอียดกินง่ายๆรสชาติ เชย ฮัดเชยฮัดเชยนะคะ ของแท้ต้องไอและจามเท่านั้นนะคะ อืมโอ้ยแซ่บแบบพี่น้อง อืมอร่อยแล้วนะคะแซ่บแล้วอร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะ อืมรสชาติมันจะประมาณนี้แหละนะคะพี่น้องนะคะ ฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน นะคะ ผัดไปน้ำของเพลงไปน้ำพี่น้องกับเขาไม่จะได้แซ่บเนาะต่อไปยายก็จะมาใส่ปีกปลาหมึกนะคะใส่ลงไปนะคะพี่น้องนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดสักเล็กน้อยนะคะ ให้เขาสุกพอประมาณแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ยกลงเลยนะคะละเอียดจะราดข้าวนะคะพี่น้อง จะราดข้าวแล้วก็ตามด้วยไข่ดาวนะคะนี่นะคะเดี๋ยวมาดูมาชมกับยายค่ะ พี่น้องนะคะ หอมมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ เนี่ย เขาจะเป็นอะไรที่สุกง่ายมากนะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะมันจะแข็งนะคะพี่น้องละเอียดก็จะเอาผักมาใส่ก็ถือว่าเสร็จนะคะ ง่ายๆง่ายๆค่ะใครๆก็สามารถทำได้ ในยุคนี้นะคะในยุคนี้ในการกักตัวนี้นะคะ ใบกระเพราแดงนะคะ พี่น้องใส่ลงไปนะคะ โอ้โหหน้าตาดีนะเนี่ย เนี่ย ผัดปีกปลาหมึกกะเพราแดงนะคะ อาหารกักตัวอยู่บ้านง่ายๆสไตล์ยายเอียดนะคะ กินกับไข่ดาวนะพี่น้องเนาะ <coughs> นะคะ พี่น้อง ใส่ลงไปอีกเข้ามากะเพราพี่น้องใส่ลงไป ทุกอย่างเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ จะปิดไฟแล้วก็เสร็จนะคะพี่น้องแค่นี้นะคะ <coughs> อะเชย เสร็จแล้วนะคะ ถือว่าเสร็จนะคะพี่น้องนะคะเสร็จแล้วนะคะ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราปีกปลาหมึกยายละเอียด หอมฉุยหอมฉุยเลยของแท้ต้องไอและจามเท่านั้นนะคะ <laughs> อร่อยมากเดี๋ยวมาทานกับยายนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะไปราดข้าวกันนะคะพี่น้องนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะต่อไปยายเอียดก็จะมาราดข้าวนะคะพี่น้องนะคะ เนี่ยผัดแห้งนิดนึงนะคะแล้วก็มีน้ำเล็กน้อยนะคะ นะคะพี่น้องนะคะโอ้โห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  นี่นะคะ ราดลงไปในตัวข้าวเลยยายเอียดนะคะ น้องเอาเก็บไปน้ำเฮียไปน้ำ <laughs> นี่นะคะ ไม่ต้องรอเลยนะคะจานใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะคะ เราจะกินแบบจานใหญ่ๆเลยนะคะ เราจะกินแบบจานใหญ่ๆนะคะอ่าเห็ดไปน้ำ เก็บไปน้ำเมียนไปน้ำเสร็จไปน้ำนะคะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ไม่ยากไม่ยากที่จะทำนะคะในยุคนี้สมัยนี้นะคะ มีอะไรทำก็ทำไปก่อนทำอะไรกินเป็นก็ทำไปนะคะพี่น้องนะคะ ในยุคกักตัวนี้นะคะ กักตัวส่วนมากก็จะเป็นผัดกระเพรานี่แหละแต่ว่าจะเป็นกระเพราอะไรเท่านั้นเองนะคะนะคะพี่น้องเดี๋ยวยายเอียดก็จะเอาไข่ดาวมาใส่เรามีไข่ดาวนะคะ มา ไข่ดาวรวมรอบไข่ดาวนะคะ แซ่บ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 เมนูยักษ์ยักษ์เลยนะคะ กินเยอะๆเลยนะคะ เนี่ยพี่น้องนะคะ ง่ายๆสไตล์ยายเอียดเมนูกักตัวใครๆก็ทำได้นะคะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะนะคะเอาเช็ดหน่อยทำความสะอาดนิดนึง เพื่อความสวยงามและน่าอร่อยนะคะนี่นะคะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะอ่าใส่ไข่ดาวยายเอียดนะคะนี่พี่น้อง บิ๊กบิ๊กเป้งเป้งบิ๊กบิ๊กเป้งเป้งเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยไหมคะพี่น้องจะแซ่บเนาะคุณนะ โอ้โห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  จานใหญ่ๆเลยนะคะนี่ไม่ใช่จานเล็กๆเลยนะคะ มามาพี่น้องมา เนี่ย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  เสร็จแล้วค่ะมารับประทานกับยายเอียดค่ะถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งจ้ากระติ้งติ้งเด้อพี่น้องเด้อนะคะเสร็จแล้วนะคะน่าอร่อยมากมาย ผัดกระเพราปลาหมึกเมนูกักตัวนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ผัดกะเพราปีกปลาหมึกยายละเอียดเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ แถมด้วยไข่ดาวสามฟอง นี่นะคะพี่น้อง แบบเด็ดเลยนะคะเมนูกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ นี่นะคะ ผัด กระเพราปีกปลาหมึก ไข่ดาวสามฟอง แซ่บอร่อย มีประโยชน์ทำกินกันนะคะง่ายๆ เมนูกักตัวอยู่ที่บ้านนะพี่น้องเนาะ ซื้อเขาก็ซื้อได้อยู่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นเฮาก็เฮ็ดกินนะคะพี่น้องนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะง่ายๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะนี่พี่น้องจานบิ๊กๆเลยนะคะ แถมแตงด้วยนะคะกินกินกับแตงนะพี่น้องเนาะ กินกับแตงนะคะจะเข้ากันมากเลยนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะพี่น้องเนาะนะคะทำกินกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ง่ายๆสไตล์กักตัวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ โอ้โหหอมฉุยเลยนะคะตอนนี้นะคะละเอียดก็หิวข้าวแล้วนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง